ชอบกินไข่บ่อยๆควรรู้ ไข่ขาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพ กินบ่อยๆจะส่งผลแบบนี้ต่อร่างกาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมนูไข่จัดว่าเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนที่คิดเมนูอาหารไม่ออก ไม่รู้จะกินอะไรดี หรือบางคนก็ชอบกินเมนูไข่เพราะด้วยเวลาที่เร่งรีบ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ไข่ก็จัดว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ใช่น้อยเลยนะคะและวันนี้สุดติ่งจะมาพูดถึงประโยชน์ของไข่ขาวให้ได้ทราบกันค่ะ เชื่อว่าทุกท่านก็ต้องกินไข่ขาวกันอยู่แล้ว คงจะมีน้อยคนนักที่กินแค่ไข่แดง ซึ่งไข่ไก่1ฟอง จะมีไข่ขาวประมาณ 58% ของไข่ทั้งฟองเลยนะคะ โดยมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากที่สุด 88% และมีโปรตีน 11% งั้นมาดูกันเลยค่ะ ว่าถ้ากินไข่ขาวบ่อยๆ ร่างกายจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง 1. ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไข่ขาวจัดว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนในปริมาณมากพอสมควร ซึ่งโปรตีนที่ได้จากไข่ขาวนั้น จะทำหน้าที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกายของคนเรา เพื่อช่วยป้องกันการเกิดความเสียหาย ช่วยป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะผู้ที่ชอบออกกำลังกายแบบหนักๆ หรือออกกำลังกายเป็นประจำ ร่างกายในส่วนของกล้ามเนื้อมักจะได้รับความเสียหายได้ง่ายดังนั้นจึงแนะนำว่าให้กินไข่ขาวบ่อยๆ เพื่อที่จะให้ร่างกายได้รับโปรตีนจากไข่ขาว ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายให้กลับมาเป็นปกตินั่นเองค่ะ 2. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โปรตีนจัดว่าเป็นอีกหนึ่งสารอาหารที่สำคัญ ที่ทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการกินไข่ขาวบ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยให้ร่างกายของเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้นและไม่เพียงแค่ร่างกายจะได้รับโปรตีนเท่านั้น แต่ไข่ขาวยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้น แต่อย่างไรก็ตาม การกินไข่ขาวเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพ ต้องกินผ่านกระบวนการปรุงสุกเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ความร้อนได้ไปทำลายเชื้อโรคที่อาจมาพร้อมกับไข่ขาวและเพื่อที่จะให้ความร้อนช่วยสลายโปรตีนอะวิดิน ที่อาจจะไปขัดขวางการดูดซึมไบโอตินของร่างกายนั่นเองค่ะ 3. ช่วยบำรุงระบบประสาท ไข่ขาวไม่ได้จัดเต็มแค่โปรตีนเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุในปริมาณที่เยอะมากเช่นกัน โดยเฉพาะวิตามิน B ซึ่งเป็นวิตามินที่ทำหน้าที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและการทำงานของสมองได้เป็นอย่างดีดังนั้นการกินไข่ขาวบ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาทและสมอง โดยเฉพาะช่วยกระตุ้นในส่วนของความจำที่ดีขึ้น พร้อมกับช่วยปรับอารมณ์ให้คงที่อีกด้วยค่ะ 4. ไข่ขาวเป็นแหล่งรวมของโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนในไข่ขาวนั้นจะเป็นโปรตีนอัลบูมิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่จัดว่าคุณภาพดีมากๆ เพราะร่างกายสามารถที่จะดูดซึมได้เกือบ 100% เลยทีเดียว ที่สำคัญยังเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ดังนั้นผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่รักสุขภาพต้องห้ามพลาดที่จะกินไข่ขาวให้ได้บ่อยๆนะคะ และอีกอย่างร่างกายของคนเรานั้นต้องการกรดอะมิโน ซึ่งไข่ขาวจัดว่ามีกรดอะมิโนที่ร่างกายควรได้รับอยู่ในปริมาณมาก เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายให้ทำงานดีขึ้น เพื่อที่จะให้ฮอร์โมนในร่างกายสามารถหลั่งออกมาได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ 5. ช่วยบำรุงผิวหน้า คุณผู้หญิงทั้งหลายจะรู้ดีถึงประโยชน์ของไข่ขาว ว่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าได้เป็นอย่างดี ซึ่งไข่ขาวจะอุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิด หลายท่านจึงนิยมนำไข่ขาวมาพอกหน้า เพื่อบำรุงผิวหน้าให้ขาวใส ไร้สิว ลดจุดด่างดำ พร้อมกับช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีความแข็งแรง และไม่เพียงเท่านั้น ไข่ขาวยังสามารถนำมาใช้บำรุงเส้นผมให้นุ่มสลวย เงางามได้อีกด้วยนะคะ โดยวิธีการทำก็ง่ายๆเลย เพียงแค่ให้นำไข่ขาวมาตีเป็นฟอง จากนั้นก็ให้ผสมกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย แล้วคนให้เข้ากัน นำมาหมักผม โดยปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ถึงค่อยสระผมตามปกติ โดยแนะนำว่าให้ทำอาทิตย์ละครั้งก็พอ แค่นี้ก็จะทำให้เส้นผมดูเงางามอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมกับช่วยให้เส้นผมมีสุขภาพดี ไม่ชี้ฟู และดูมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ 6. ช่วยสมานแผล ไข่ขาวสามารถนำมาใช้รักษาแผลน้ำร้อนลวกได้นะคะ เพื่อที่จะช่วยลดความแสบร้อนลง เมื่อไหร่ก็ตามที่โดนน้ำร้อนลวก ให้นำไข่ขาวมาทาบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวก โดยทาให้ทั่ว แล้วปล่อยทิ้งไว้สักพักจนแห้ง ถึงค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด ซึ่งการใช้ไข่ขาวในการทาแผล จะช่วยให้รอยแผลแดง หรือแผลผุพองนั้นหายไปได้ แต่อย่างไรก็ตามก่อนทาไข่ขาว ต้องห้ามให้น้ำเย็นโดนแผล หรือแกะแคะเกาแผลเด็ดขาด เพราะจะทำให้หนังถลอกได้ ซึ่งจะส่งผลทำให้การใช้ไข่ขาวทา ก็จะไม่ทำให้แผลหายได้นั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ